สวัสดีจ้า แล้วล่ะจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้ว มาค่ะ มาชิมเบิ่ง ตูดตูด แซ่บพี่น้อง ครบรสค่ะ จ๋าใส่น้ำหลายโพด รสชาติมันเลยบ่ค่อยเผ็ด รอบหน้าแก้ตัวใหม่ค่ะ ใส่พริกแห้งแล้วมัน ใส่พริกแห้งกับพริกสดหน่อยโพด ใส่ประมาณ 10 กว่าหน่วย เมนูกับแกล้ม ทานรอบเดียวจบค่ะ ไก่มันพออยู่แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋าพากินด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ